ครับ ชื่อตั๊กธนสารวาสันนะครับ อายุ สามสิบสี่ ปีครับ สิ่งที่เลือกที่ทำที่ เอ บี แอล นะครับ จริงๆเราก็ค่อนข้างเลือกหลายที่มาเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ค่อยได้ตอบโจทย์เราสักเท่าไหร่ ที่เราเลือกทำที่นี่นะครับ เป็นในส่วนของการทำจมูก โดยใช้เทคนิคแบบ Open นะครับ โดยเทคนิค Open เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคที่เป็นเฉพาะของคุณหมออะไรเงี้ย เราก็สอบถามเหมือนกันนะครับ หลายๆที่หลายๆส่วนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเองเนี่ยไม่อยากทำแบบใส่ซิลิโคนไปก็เลยใช้ตัวหลังหูอะไรเงี้ยครับ มาเป็นตัวแทนตัวซิลิโคนเองให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็ทำเนี่ยมันเป็นการเหมือนเย็บปลายจมูกเนี่ยให้แคบลงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ให้มีสันที่โด่งขึ้นครับ ที่ทำศัลยกรรมนะจริงๆเราเองขาดความมั่นใจในเรื่องของเวลาเราถ่ายรูปหรือเวลาเราเราจะต้องแบบพบคนเยอะๆอะไรเงี้ยครับ ด้วยความที่แกนจมูกเราเนี่ยค่อนข้างฐานมันค่อนข้างจะกว้างอะไรเงี้ยครับ เวลาเราถ่ายมันก็จะรู้สึกแบบเออมีมุมไม่ค่อยเป็นสันเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำให้จมูกเนี่ยมันดูแคบลง พอเราทำเสร็จปั๊บจริงๆอันนี้แค่ประมาณสักสิบห้าวันเองนะครับ เพราะว่าแผลที่ทำไปตอนแรกก็ก็ไม่มีไม่ไม่มีอาการบวมไม่มีอาการช้ำอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่เทคนิคของคุณหมอก็ค่อนข้างมีเทคนิคที่ดีทำให้อาการเนี่ยไม่ค่อยช้ำเลยอะไรเงี้ยครับ พอหลังจากที่ทำเสร็จก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเค เวลาเราถ่ายรูปเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น เวลาเรามีแบบเอ่อออกไปพบคนหรือเราต้องออกกล้องหรือออกอะไรเงี้ยครับ เรารู้สึกว่าเออเรามีความมั่นใจมากขึ้นครับ ก็สำหรับคนที่ยัง อยากตัดสินใจอยากจะทำศัลยกรรม หรือว่าแบบกำลังเลือกเลือกไว้ว่าจะทำที่ไหนดีอะไรเงี้ยครับ จริงๆอันดับแรกเลยอยากให้เราเลือกก็คือเลือกเทคนิคที่คุณหมอเขาทำให้เราได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเทคนิคที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในการทำ แล้วก็ดูจากประสบการณ์หลายๆท่านที่เขาทำมาแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็เชื่อมั่นว่าที่เนี่ยก็สร้างความมั่นใจให้เราได้จริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณนะครับทาง ผู้บริหาร เอ บี แอล นะครับ จริงๆก็มาดูแลเราเป็นอย่างดีเลยอะไรเงี้ยครับ ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ทำนัดหมาย ตั้งแต่พูดคุย ตั้งแต่นัดหมออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ตัวคุณหมอเองด้วยเนี่ยครับ ก็มีการ follow up มีการส่งรูปให้ดู แล้วก็คอยตอบเรา เพราะว่าเราก็มีความกังวลหลายๆส่วนอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าโอเค ขอบคุณมากๆเลยที่แบบดูแลเราเป็นอย่างดีครับ